สวัสดีครับกัลยาณมิตรผู้เจริญในธรรมและลูกศิษย์ลูกหาผมที่ติดตามผม ทั้งใหม่และเก่านะทั้ง ช่องทาง Facebook ช่องทาง LINE และก็ช่องทางเพจ หัวใจพุทธศาสนา และความรู้อันสูงสุดนะฮะชื่อเพจ ก็ มันจะมีคลิปไลฟ์สดอยู่ในเพจนะฮะเพจผมทำมานานแล้ว แล้วก็ รู้สึกว่าจะ <coughs> คลิปอะไรผมก็จะลงไว้ตรงนั้นเยอะ <coughs> แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ทำเพจแต่เพจยังกลับเข้าไปดูได้นะฮะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเล่าธรรมะทั้งหมด ทุกอย่างเป็นการแสดงนะฮะ เป็นเพียงคำพูดอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคน และอาจจะถูกใจ ใครหลายๆคน สำหรับผู้ที่ชอบการกระแทกเพราะธรรมะที่ผมมาบรรยายเป็นแนวกระแทกกระแทกภายใน ให้มันเห็นอัตตาตัวเองให้มันเห็นความพอใจและไม่พอใจผมต้องบอกว่าผมเป็นหนังบู๊ นะฮะแนวบู๊ พระพุทธเจ้าส่งให้ผมมา แบบเนี้ย ให้มันมีแนวบู๊แบบเนี้ยคนบนโลกใบนี้มันติดดีกันเยอะ มึงต้องลงมากระแทก ความยึดดีมันไอ้คิดดีๆของมันอะ คิดชั่วคิดดีอะ มันไม่คิดชั่วแต่มันยังคิดดีมันหลงดีกันทั้ง นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายนะ <coughs> หลงสตอรี่ผมจะบอก เพราะอะไรอ่ะ เพราะเรากำลังเล่นอยู่กับความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นะฮะ หัวข้อผมมีหัวข้อเยอะเลย แต่ผมไม่ได้ ทำคลิปมาหลายวันเพราะผมสอนธรรมะคน นะฮะ เรากำลังหลงเล่นอยู่กับความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นะครับ หลงมีตัวมีตนอยู่ในนั้นความจริงแล้วมันไม่มีเป็นเพียงสภาวะธรรมที่เกิดดับ ไม่เที่ยงนะฮะ คุณห้ามสิ่งใดไม่ได้พุทธเจ้าถึงว่าตถตามันเป็นเช่นนั้นเองเราไปคิดเอาไม่ได้นะครับสิ่งเหล่านี้ พิจารณาไม่ได้เลย ที่จะให้มันหลุดพ้นน่ะมันพิจารณาได้แค่เบื้องต้นนะฮะเพื่อจะวางเปลือกออกไป นะฮะ ความจริงแล้วผมกำลังพูดเรื่องเปลือกกับผีแก่นเนี่ย แก่นเนี่ยผมจะกระตุกกระชาก เฉพาะลูกศิษย์ที่เปิดใจเท่านั้นเองนะฮะ ไอ้ขาดธรรมชาติอะไรนะคุณไม่สามารถที่จะเข้าใจธรรมชาติมันได้หรอกฮะ ตราบใดที่ยังมีตัวตนอยู่มันมีผู้กระทำนะฮะมีผู้เข้าใจมีผู้รู้ ผมจะบอกนะคนที่มันรู้ขี้เป็ดขี้ไก่บางคน ฟังผมเข้ามาเป็นลูกศิษย์ผม รู้ขี้เป็ดขี้ไก่มันยังรู้ไม่หมดนะฮะ <coughs> เพราะอะไรเพราะมันเริ่มจะหลงแล้ว อยากจะสอนธรรมะ คิดว่าตัวเองรู้ คิดว่ามันง่าย <laughs> คนที่เขารู้จริงๆบางคนนี่เขาไม่มีวาสนาเขาไม่สอนเลยนะฮะ ไม่รู้จะไปพูดยังไงให้คน ให้ปุถุชนหรือนักปฏิบัติธรรมมันเข้าใจสิ่งเนี้ย มันพูดไม่ได้พูดออกไปนี่ปรุงแต่งหมดเลยสอนกันไม่ได้นะฮะ ผมจึงบอกว่าคนที่มันรู้ขี้เป็ดขี้ไก่ มันจึงรู้หมดแต่มันยังไม่รู้ตัวว่ามันหลง มันหลงตัวมันเอง หลงกับตาอยู่หลงรู้อยู่ ผมถึงบอกว่าตัวนี้มันรู้ยากมากฮะ มันถึงต้องยอมอาจารย์วิทย์หมดไง <coughs> และ นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายที่ปฏิบัติมาที่หลงรู้อยู่เนี่ย ผมจะบอกนะแต่มันยังมีเราอยู่มีเรายึดดีเอ๊ะทำไม คนนั้นพูดไม่ดี คนนี้พูดดีธรรมะมันต้องพูดดีสิทำไมต้องพูดไม่ดีล่ะ แล้วจะมาสอนธรรมะทำไมอัตตาเต็มเนี่ยมึงคิดเอาทั้งนั้นอ่ะผมจะบอกว่าไอ้พวกนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายน่ะ จึงต้องมาเอาปัญญาแท้จริงกับผม ไม่งั้นมันจะวนอยู่นั่นวนอยู่กับความคิดของมึงน่ะ กูบอกว่ากูไม่คิด กูจะคิดทำไม กูหลุดพ้นไปเลย ความคิดกูเอามาใช้แค่อาศัย นะฮะ ความคิดที่ไม่ได้อาศัยไม่ได้ใช้ไม่ต้องไปคิดดี มึงอย่าไปคิดดีแล้วมึงจะหลงมัน ถ้ามึงคิดดีแล้วมึงเป็นกับมันนะกูจะบอกนะ มึงหลงทั้งนั้นน่ะ เพราะฉะนั้น คนที่จะข้ามมาฝั่งเนี้ยที่ผมสอนอยู่เนี่ย วางไว้ก่อน เพื่ออะไรเพื่อจะเข้าถึงความเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราของเข้าไปถึงนายช่างดับตัวรู้ที่มันรู้ว่าคิดดีนั่นแหละ พอมันคิดไม่ดีมันรู้ถูกไหมฮะ มันปฏิเสธ มันต้องการคิดดี นี่ไง มึงยังไม่รู้เท่าทันมันหรอก ที่สิ่งที่มึงรู้เท่าทันเนี่ยผมถึงบอกว่าไอ้คำว่ารู้เท่าทันเนี่ยมันก็ยังมีตัวรู้อยู่แท้จริงมันไม่รู้อะไรเลย ถ้าดับตัวในแล้วมันสว่างจ้าทีเดียวนะผมบอกเลย ทุกคำพูด คำถามความคิดดีหรือไม่ดีเนี่ยเป็นกิเลสหมดเลย เพราะมันมีเราอยู่ในนั้นมันมีเราดี เราไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวคั่นรายการก่อน <coughs> ขอบคุณสำหรับคุณพิงค์ นะฮะ ขอบคุณสำหรับสถานที่เดี๋ยว ผมมีสถานที่ที่ชุมพรนะฮะ7 ไร่ พอดีญาติธรรม เธอเห็นคุณค่าของอาจารย์อยากตั้งเป็น สถานออิสระบรรลุฉับพลัน นะฮะ อำเภอทุ่งตะโกนะฮะ ผมจะบอก ผมอาจจะ <coughs> นิมนต์อาจารย์อุดม ผมไปเป็นประธาน <laughs> มีที่อยู่7 ไร่ แล้วก็มีสวนทุเรียนอากาศดีฮะ มีสถานที่ สัปปายะเหมาะ แล้วก็ใกล้ ไม่ไกลไม่ห่างไกล อำเภอและจังหวัด ตัวจังหวัดนะฮะ ก็ผมอาจจะเปิดคอร์สสอนที่นั่นนะสอนอะไร สอนให้การตื่นรู้เดี๋ยวผมเปิดคอร์สเมื่อไหร่ผมจะบอกนะฮะ ผมจะรับ10 คน 5 วันนะฮะ ผมจะสอนให้คุณรู้เลยไอ้ที่ไปฝึกสติสมาธิมามากมายมันไม่รู้ นะฮะ มันยังไม่รู้ตัว ยังต้องฝึกต้องอะไรเนี่ยนั่นแหละคุณหลงทางอยู่คุณต้องเอาปัญญาจากผมทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะสอนให้คุณรู้ตัวรู้ว่าสติคืออะไร รู้จักปัญญารู้จักธรรมชาติรู้ซื่อๆหรือธรรมชาติที่มันเป็นเองของขันธ์ห้าเนี่ย ผมจะสอนให้คุณรู้อย่างนี้ เอาตัวปัญญาคุณไม่ต้องไปทำอะไรมันไม่มีอะไรกระทำหรอกไม่ต้องฝึก ต้องปฏิบัติอะไร ผมจะบอก พวกการฝึกเนี่ย เอาตัวตนไปเป็นนะทำสมาธิก็ได้แค่ความสงบ แล้วทำความสงบมันต่อยอดเป็นวิปัสสนาไม่ได้เมื่อ ที่เอามาต่อยอดกันมันมาปรุงแต่งต่อ ปรุงให้รู้ผมบอกว่าไอ้ตัวรู้น่ะตัวดีตัวที่มันรู้อยู่นั่นน่ะรู้ทั้งหมดเนี่ย มันหลงรู้อยู่ <coughs> โอเค หัวข้อต่อไป ถ้าหลุดออกจากตัวรู้ตัวนี้อุปทานมันจะดับเลยนะฮะ ดับอวิชชาในรู้นั่นแหละพอมันดับมันไม่รู้อะไรเลยเหลือแต่อาสวัคยญาณเท่านั้นรู้ตัวนี้มันมีสองหน้า ด้านหนึ่งมันเป็นมาร และอีกด้านหนึ่งมันเป็นพุทธะ ด้านพุทธะคือญาณด้านมารคือหลง นะ ไม่ใช่ อย่างนั้นเขาบรรลุธรรมกันหมดแล้วแค่มึงไปเข้าใจความคิดน่ะกูจะบอก มันเข้าใจมันคิดซ้อนคิด ไอ้ที่เรารู้ความคิดว่าอ๋อความคิดเป็นอย่างนี้ คิดดีคิดถึงพระพุทธเจ้า คิดถึงพระรัตนตรัยนั่นน่ะมันแค่พื้นฐานมันแค่มรรคเบื้องต้นเฉยๆ ธรรมะที่ผมสอนมันลึกกว่านั้นทุกคนก็ต้องผ่านการคิดดีแต่ถ้ามาหาผมผมบอกว่าเอาออกไปก่อนถ้ามึงอยากจะไปตรงเนี้ย มึงต้องรู้เห็นข้างในมึงอย่างแจ่มแจ้งจนหลุดพ้นออกมานั้น นั่นแหละขอคั่นรายการอีกนิดนึงขอบคุณป้าวันดี นะฮะ ที่ <coughs> ดูแล อาจารย์ วันที่มา บางบัวทองนะฮะพาไปเลี้ยงอาหารแล้วก็ ดูเสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้าอะไรให้อาจารย์เห็นว่าอาจารย์ต้องแต่งตัวหล่อๆเลย นี่เสื้อกันหนาวผืนนี้แกก็ซื้อให้นะฮะซื้อที่เซ็นทรัลนะฮะ แล้วก็พาไปเลี้ยง สเต็ก นะผมก็พาลูกศิษย์ไปด้วย คุณเรนูอะไรก็มาวันนั้น แต่เสียดายคุณเอกกลับไปก่อนนะฮะเพราะติดธุระ แล้วก็ขอบคุณป้าวันดีป้าพิมพ์รัตน์ นะฮะ ที่คอยดูแลอาจารย์เอายาเอาอะไรให้ ป้าตุ๊กตาและป้าพิมพ์รัตน์แล้วก็ขอบคุณคุณอ้อเจ้าของสถานที่นะฮะ อาจารย์ มาเมื่อไหร่อาจารย์ไม่ต้องเกรงใจอ้อ ก็โอเคขอบคุณทุกท่านนะฮะ คุณอ้อก็ดีนะฮะเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดผมเหมือนกัน เธอก็ดูแลผมอย่างดีนะฮะ <coughs> โอเคเข้าสู่หัวข้อต่อไปมันต้องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ฟังผมไปเรื่อยๆธรรมะผมไม่มีการเครียดไม่มีการเอาตัวตนไปเป็นถ้าเครียดก็เครียดเพราะว่าคุณไม่เริ่มหมั่นไส้ผมแค่นั้นแหละ แท้จริงมันไม่มีอะไรหรอกระวังความรู้สึกนึกคิดแล้วโน้มฟังอาจารย์ไปเรื่อยๆ ฟังให้มันตื่นรู้ภายในนะฮะ ยังไม่เข้าใจช่างมันให้มันสงบให้เกิดความสงบอยู่เรื่อยๆเหมือนคุณไปฝึกสมาธิอ่ะแล้วธรรมะอาจารย์ที่อาจารย์พูดทั้งหมดมันจะไหลลงใจนะฮะ ผมจะบอกนะผมสอนชี้ทาง ภายในอย่างเดียวสมมุติข้างนอกผมไม่เอามาพูด ไม่ค่อยเอามาพูดเพราะอะไร ไอ้เรื่องดีเรื่องอะไรมากมายทั้งหลายผมไม่เอามาพูด <coughs> เพราะผมสอนลงลึกภายในใจสอนเข้าไปสู่ตัวอุปทานภายในอ่ะตัวความไม่รู้อ่ะไม่รู้อะไรไม่รู้ว่าตัวเองหลง หลงอะไรหลงดี นะฮะ พอมัน รักสุขเกลียดทุกข์นั่นแหละรักดีเกลียดชั่วนั่นแหละมันไม่รู้ มันยังคิดอยู่ความคิดเนี่ยผมบอกว่า มันไม่ทำให้เราทุกข์หรอกนะฮะคิดดีก็ได้คิดชั่วก็ได้แต่ถ้าคุณยังไม่เป็นอิสระยังไม่หลุดพ้นจากมันยังไม่ดับตัวรู้ใน ตัวรู้ที่เข้าไป ยึดเอาคิดดีและไม่ดีนั่น ตัวรู้ตัวเนี้ย มันไม่มีทางปฏิเสธไอ้สิ่งคิดดีและไม่ดีได้เลยนะฮะ มันพยายามที่จะคิดดีรักษาดีไว้เพื่อจะ ปฏิเสธสิ่งไม่ดีนะนั่นแหละมันมีตัวรู้ตัวรักษาตัวรู้ตัวนี้ก็คือตัวคุณเอง คุณรู้ทั้งหมดคุณศึกษามาทั้งหมดคุณรู้ทั้งหมดรู้จิตว่างรู้บ้าบออะไรแต่คุณยังไม่รู้ตัวเองคุณรู้มาจากสัญญาทั้งหมดนะ สัญญามโน เพราะอะไรเพราะถูกสังขาร ไอ้ความคิดของคุณน่ะมันสอนคุณ สอนให้สัญญามโนสอนให้ตัวรู้ของคุณน่ะมันเริ่มฉลาดฉลาดแล้วมันก็ยึด มันฉลาดแล้วมันจำมันแบ่งแยกอยู่ภายในน่ะผมนึกบอกว่าถ้าไม่ดับตัวเนี้ยที่อาจารย์ชนนท์บอกว่า ผู้รู้นั่นแหละหรือครูบาอาจารย์ อะไรหลายๆคนหรือลุงหวีดบอกว่าโอ้โห มันต้องทิ้งผู้รู้นะเนี่ย สอนกันให้ตายเลยทิ้งผู้รู้อ่ะบอกว่าต้องมาเอาปัญญากับผมมันทิ้งไม่ได้หรอก มึงจะเอาอะไรไปทิ้งทิ้งก็เอาความคิดเอาความเห็นเอาไปพิจารณามันไม่ใช่แบบนั้น มันต้องโพงทีเดียวหลุดเอง แสงสว่างจ้าภายในเกิดญาณอาสวัคยญาณสติสมาธิปัญญารวมเป็นหนึ่ง แทงเข้าไปแทนมัน นั่นแหละ แล้วความหลงพวกนี้มันจะหมดไปนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับธรรมะ คุณคิดว่าคุณเข้าคุณรู้แต่คุณไม่ได้รู้อะไรเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปสู่คลิปนี้ ผมจึงมาสอนเรื่องพวกนี้ผมจึง มาสอนที่คุณรู้ถูกคุณไม่เคยอบรมปัญญาให้กับตัวรู้ข้างในตัวสัตตนังมีแต่เอาสังขารและตัวตนไปทรมานมันผมกำลัง อบรมปัญญา ให้พวกคุณให้มันรู้ถูกรู้แบบธรรมชาติรู้ความเป็นจริงไปก่อน แต่ยังไงไอ้สิ่งที่เรามารู้ธรรมชาติรู้อะไรมันก็คืออวิชชาตัวหนึ่งตัวที่มันรู้คอยรู้ธรรมชาติหรือถูกอบรมนั่นนะ เพราะตัวนี้มันไม่เคยรู้อะไรเลยแต่มันหลงอยู่ทุกคนที่มาหาผมจึงเริ่มตื่นรู้เลิกปฏิบัติ เลิกฝึกนู่นฝึกนี่ผมไม่ได้สอนให้ตัวรู้คุณโง่ผมสอนให้มันฉลาดผมจะบอก มันจึงเป็นเรื่องยากไง มีสำนักสงฆ์ที่หนึ่ง พาคนหลงผิดทางอีสานน่ะ หลงว่าตนถูกทางแต่หลงทางครับพากันหนีออกจากความคิดด้วยการยึดลมหายใจแล้วหลงเข้าใจว่าจะล้างภพชาติ memory card ล้างสัญญาเก่า แต่ไม่รู้ว่าตน ถูกอภิมหาสังขารปรุงแต่งหมดเลยคิดว่าหนีจากความคิดด้วยการดูลมแล้วจบภพชาติอย่างนั้นฤาษีและฮินดูบรรลุธรรมกันหมดแล้ว สมัยพุทธกาลเขาก็รู้ว่าตัวสังขารสัญญานี่แหละคือเหตุปัจจัยสร้างภพชาติแต่เขาไม่รู้ว่ามีตัวสัตตนังหรือมโนวิญญาณในตัวรู้นี่แหละที่มันไปรู้อ่ะต้องทำลายตัวนั้น พระเจ้าก็เกิดขึ้นจากตัวเนี้ย ทุกศาสนาเนี่ยพระอิศวรพระอะไรที่เป็นสมมุติเป็นภาษาขึ้นมามันเกิดขึ้นจากตัวนี้หมดเลย มันจึงไม่มีทางอื่นนะครับต้องดับตัวรู้ตัวนี้เท่านั้นครับถึงจะสิ้นภพชาติเรากำลังหลงผิดหลงว่าความคิดเป็นทุกข์ เป็นภพเป็นชาติแล้วก็หาวิธีออกจากมันนะฮะการไปฝึกสมาธิฝึกสติละความคิดดูลมหายใจจึงผิดทางครับไปสร้างตัวอัตตาหรือตัวรู้ขึ้นมาใหม่ นะฮะเป็นวิบากแล้วหลงไปหลงรู้สัญญาตัวใหม่มันคือมายากับดักของกิเลสหมดเลยนะฮะฟังให้ดีข้อ บทความตรงนี้นะฮะ ไอ้ตัวรู้นี้ตัวดีถ้าดับสัญญามโนมันจะไม่ไปรู้ไปจำอะไรอีกเลยมันจะใช้สัญญาเก่ามันจะรู้เมื่อมีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นตัวมโน นี้ อาศัยอยู่ในวิญญาณขันธ์ตัวดีเลย มันจะเกิด ในขณะสัญญาสังขารเกิด ขบวนการจำปรุงแต่งมโนจะเกิดขึ้นพร้อมเลยตัวนี้แหละไม่เคยตายไม่มีรูปร่างเป็นมายา นะฮะเรียกว่าจิตก็ได้หรือสัตตนังหรือนายช่างก็ได้ในขณะที่ไม่มีเหตุปัจจัยมันยังไม่เกิดมันจะว่างอยู่มันเกิดดับเร็วมากมโนนี่แหละเรียกอีกอย่างว่าตัวรู้หรือตัวอัตตานายช่างก็ได้สัตตนังก็ได้ไอ้ตัวนี้ไม่เคยตายต้องมีปัญญาแบบพระพุทธเจ้าเท่านั้นและรู้แจ้งเห็นแจ้งแบบเด็ดขาดมันถึงจะแตกดับไปได้นะฮะ คนที่หลุดพ้นเขาถึงดับสัญญาแบบคุณเรนูแบบแม่บ้านผมและแบบลูกศิษย์หลายๆคนน่ะแบบภรรยาผมคุณบัวแบบผมนี้โพลงทีเดียวหลุดพวกข้างในน่ะ ถึงจะรู้ว่าโอ้โหสิ่งที่รู้ทั้งหมดหลงหมดเลย ผมยังบอกว่า พระพุทธเจ้าทรงเลือกผมทรงประทานปัญญา ให้ผม พระองค์เป็นบิดาผู้ให้แสงสว่างแก่ผมเพราะผมไม่มีครูบาอาจารย์ด้านอื่นผมปฏิบัติแบบไม่มีครูบาอาจารย์ไหว้พระพุทธเจ้าอย่างเดียว ขอพรจากท่านขอให้ลูกได้ดวงตาเห็นธรรมที่ท่านเห็นแต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่พระพุทธเจ้าเห็นนั้นมันคืออะไรจนวันหนึ่ง ผมรู้ปึ้งขึ้นมา ผมรู้ว่าผมหลงความคิดปรุงแต่งแล้วผมดับสัญญาปึ้งเดียวเลย เหลือแต่รู้ไม่เหลือเรานะโพลงออกมาทีนึง อิสระหลุดพ้นตรงนั้นหลุดจากสิ่งที่ยึดทั้งหมดภายในนะ ไม่ใช่ไปคิดรู้เข้าใจตามสิ่งที่ผมพูดนี้ยังไม่ถึงจุดแล้วมันเป็นอัตตาอยู่นะฮะ ฟังผมแล้วก็ไปรู้ตามสิ่งที่ผมพูดเนี่ยโอ้ความคิด มันเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยรู้ได้แต่อย่ายึดมัน พอรู้แล้วเนี่ยมันอยากจะสอนคน มันเกิดอัตตาภายในอ่ะมันไอตัวรู้ตัวเนี้ยมันก็จะแต่ที่ตอนแรกมันโง่มันฟังผมมาเนี่ยมันรู้ตามผมเนี่ยมันยังโง่อยู่ ให้มันโง่ไปก่อนแต่เมื่อไหร่มันฉลาดแล้วคุณจะหลงมันพอมันฉลาดแล้วใจมันฟู พอใจมันฟูแล้วโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันจะกลับมาย้อนสอนอาจารย์วิทย์เห็นว่าเฮ้ยอาจารย์ทำไม สอนเรื่องความคิดทำไมตัวเองทำตัวอย่างนั้นคิดไม่ดีคิดอย่างนั้นอย่างนี้มึงไม่เข้าใจ กูไม่เคยคิดไม่ดีหรือดี มันเป็นเรื่องของมัน ก็พวกมึงอยู่ในความคิดอยู่อ่ะมึงไม่รู้เท่าทันมันอ่ะมึงไม่เห็นแจ้งอ่ะ มึงยังไม่หลุดพ้นจากมันนะ ผมบอกว่ามันต้องหลุดพ้นออกจากความคิดดีและไม่ดีครับมันถึงจะหายไปเลยมันถึงไม่เหลือว่า คิดดีหรือไม่ดีนะฮะมันไม่เหลือนะฮะคุณคิดไปเองว่าผมดีหรือไม่ดีนะฮะแต่คุณไม่รู้หรอกถ้าคุณรู้ตัวที่ผมพูดเนี่ยถ้าคุณหลุดออกจาก ตัวรู้ตัวนี้ดับสัญญามโนตัวนี้ดับความหลงตัวนี้ได้แหละ นั่นแหละคุณถึงจะเข้าใจในคำสอนคุณถึงจะกราบอาจารย์สนิทใจแล้วจะรู้สำนึกบุญคุณอาจารย์และจะไม่มาคิด แย้งในตัวอาจารย์อีกจะรู้ว่าโอ้อาจารย์สอนเรื่องตัวนี้ไม่ลังเลสงสัยในตัวผมอีกตราบใดที่ยัง ลังเลสงสัยในตัวผมหูเบาหรือเชื่ออะไรง่ายๆเนี่ยนั่นแหละคุณถูกมันหลอกแล้ว นะครับ อย่าลังเลสงสัยในสัจธรรมที่อาจารย์สอน มุ่งเน้นไป มุ่งมั่นไป ผมบอกว่าเรื่องตรงนี้มันเป็นเรื่องยากไงผมมาทำหน้าที่ที่นี่ที่เดียวไม่งั้นตอน ที่ผมฝันไปไหว้พระพุทธเจ้ามีฆราวาสเต็มเลยพระขาวเต็มเลย ไหว้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ารูปเดียวไหว้เสร็จพระพุทธเจ้าชี้มาหาผมนะ พระองค์คงบอกว่ามึงเนี่ยปากดี ให้คนพวกนั้นอ่ะ ผ้าขาวทั้งหลายไหว้ผมหมดเลย ถ้าผมสมมุติเองนะ พระองค์คงบอกมึงอะปากดีมึงไปมึงลงไปก่อนมึงไปสอนคนก่อน เพราะเนี่ยลักษณะบุคลิกนิสัยของมึงเนี่ยมันน่าจะช่วยคนได้กระตุกกระชากได้นั่นแหละ คิดสนุกเล่นๆนะฮะ แท้จริงเป็นเรื่องสมมุติสตอรี่นะถ้ามึงยึดถือแล้วมึงก็ปรุงมึงเชื่อ ก็หลง นะฮะฟังเพื่อจะเกิดปัญญา ฟังไปแล้ว อย่าไปจำ อันไหนที่มันเข้าใจมันไหลลงใจแล้วก็แล้วไปอันไหนมันไม่เข้าใจอยู่นี่อย่าไปจำไว้ในสัญญาปล่อยทิ้งเลย เราไม่เคยรู้อะไรไม่เคยจำอะไรสิ่งที่มันรู้มันรู้ขณะจิตเดียวนั่นแหละ ที่ฟังผมเข้าใจถึงจะอ๋อว่ะ ให้ตัวรู้มันฉลาดไปก่อนนะฮะ เพื่อมันจะเริ่มเข้าใจ เริ่มตื่นตัวเริ่มรู้ตัวขึ้นมามันไอตัวรู้ตัวนั้นเมื่อมันรู้ตัวขึ้นมามันจะสติสมาธิอะไรมันมาเองให้มันรู้แบบถูกก่อนอย่าสอนให้มันโง่อย่าให้มันฝึกนู่นฝึกนี่เรากำลังไปหาเรื่องให้มัน ทั้งๆที่มันไม่รู้อะไรเลยมันรู้ซื่อๆตั้งแต่แรกถูกพ่อแม่สอนมาทางโลกก็สอนให้มันเป็นอัตตามากพออยู่แล้วพอมารู้ทางธรรมก็ไปฝังอัตตาความรู้อย่างนั้นอย่างนี้เอาไปดองไว้อีก ให้มันรู้ซื่อๆโง่ๆไปก่อนให้มันรู้ถูกรู้ตามอาจารย์วิทย์แท้จริงมันไม่เคยมีอะไรนะเว้ยเรากำลังเล่นกับความดีความชั่วเรากำลังปฏิเสธความไม่ดีคิดดีเพื่อจะเป็นคนดีเท่านั้นเอง แท้จริงก็คือกลลวงของกิเลสนะฮะมันเป็นมายาจิต ทั้งหมดเลยนะฮะ มันยังไม่ใช่ความจริงนะครับผมจะบอกความจริงคือ มันพูดไม่ได้ที่ผมพูดออกมานี่เป็นเรื่องปรุงแต่งหมดเลยไปสอนกันไม่ได้ เวลาผมสอนลูกศิษย์เนี่ยผมต้องโฟกัสตัวต่อตัวนะฮะ กระชากกระตุกตบหน้าตบหลัง เพราะอะไรเพื่อไม่ให้มันความคิดตัวเนี้ย ไอ้ตัวปรุงแต่งตัวเนี้ยมันจะเร็วไอ้สัญญาสังขารและตัวมโนเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมกันนะฮะตอนแรกมันว่างอยู่มันไม่เคยมีอะไร แต่สติปัญญามันเข้าไม่ถึงตรงนั้นสมาธิมันเข้าไม่ถึงตรงนั้นมันก็เลยไม่ทันไอ้สังขารสัญญาเวทนาแล้วก็สัตตันไอ้วิญญาณแล้วก็ตัวมโนวิญญาณเนี่ย ตัวในช่างเนี่ย นะฮะ พอพวกนี้เกิดมันเกิดเลย พอสัญญาเกิดมันเกิดเลยตัวเนี้ย มันไม่มีที่มาที่ไปมันหาไม่เจอหรอกครับหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเพราะฉะนั้นฟังผมไปเรื่อยๆจนมันตื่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 นภายในจนมันรู้ตัวแบบคุณเรนูเนี่ยชิบชับชิบชับแบบคุณบัวเนี่ยและลูกศิษย์ผมหลายๆคนวิทยาหรือใครก็ตามที่มันรู้ตัวทั่วพร้อมมันแยกรูปนามเนี่ยโดนมันแยกของมันเองมันรู้ของมันเองมันตื่นของมันเองเท่านั้น จากการฟังผมเข้าใจไปเรื่อยๆแล้วมันคลายความสงสัยในใจออกมานั่นแหละมันเริ่มตื่น มันจะเกิดสมาธิขึ้นมาเองสติขึ้นมาเองธรรมชาติตัวนี้คือธรรมชาติที่เราไม่ได้ไปเจตนาทำมัน นะฮะมันจะ เป็นญาณธรรมชาติที่มันเป็นญาณสติที่เป็นญาณเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ สัมมาต้องมาเกิดขึ้นเองสัมมาไม่มีการทำ สัมมาสติสัมมาสมาธิไม่มีการทำให้มันเกิดขึ้นเองสัมมาปัญญาไม่มีการทำให้มันเกิดขึ้นเองแต่มันต้องอาศัยฟังจากผู้รู้จริงๆอย่างผมมันถึงจะเป็นสัมมาปัญญาไม่งั้นปัญญาที่อื่นเขาสอนไปมันไม่ได้ถึงตัวจบ มันมีตัวตนเข้าไปฟังเข้าไปรู้ผมสอนควบทั้งหมดสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมที่คุณรู้ผมสอนเข้าถึงตัวรู้เลยของคุณเลย ตัวที่มันหลงเนี่ยตัวรู้ตัวนี้แหละที่เราจะต้อง ทำลายมันนอกนั้นเป็นสภาวธรรมหมดนะฮะไอ้รู้ตัวนี้มันคอยรู้ทุกอย่างตั้งแต่รู้ทางโลกขึ้นมาตอนเกิดมาใหม่ๆมันไม่รู้อะไรเลยแล้วมันเริ่มสะสมอัตตาขึ้นมารู้จากพ่อแม่รู้นมรู้หิวรู้อิ่มจำไว้ในสัญญามโนนะฮะเขาเรียกว่าอาสวะ จำไว้แล้วมันก็ยึดไว้ยึดไว้รู้มาตลอดพอมันเบื่อหน่ายทางโลกมันอยากรู้ทางธรรมมันก็วางทางโลกชั่วคราวแต่อาสวะทางโลกก็หมักดองอยู่ในนั้นนะทับอยู่ในนั้นแล้วมันก็มารู้ทางธรรมอัดเข้าไปแน่นดิแล้วก็ไปพยายามทำ นะฮะนั่นแหละผมบอกให้คลายออกอย่างเดียวไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ย มันถึงจะรู้กลับไปสู่จุดเด็กทารกใหม่ได้ก็คือกลายเป็นรู้ซื่อๆ นะฮะ ย้อนกลับไปโอเคคลิปนี้เขาจบแค่นี้ เพราะว่าแบตมันจะหมดผมเลยจบเร็ว ก็ตอนนี้อยู่เทพสถิตนะฮะเดี๋ยวลูกศิษย์จะมาหาวันศุกร์ มาจากนครปฐมท่านก็โทรมาบอกแล้ววันเสาร์อีกมานอนค้างคืน แล้วก็ มีพระอีก เดี๋ยวก็มาแต่น่าจะเป็นนั่นแหละท่านก็จะมาตอนนี้แล้วก็หลังจากวันที่10 11 12อะไรเดี๋ยวมีมาอีก ติดต่อไว้กับคุณกันแล้ว มีอะไรก็ติดต่อผ่านคุณกันได้เลยนะฮะใครอยากอะไรกับอาจารย์นะฮะ โอเคอยากทำบุญกับอาจารย์ทำมาเลยฮะ อาจารย์กำลังจะ เปิดสถานที่สอนธรรมะเพราะมีสถานที่แล้ว เหมาะมากเลยนะฮะไม่นานแล้วไม่เกินปีหน้าแล้วฮะ แล้วอาจารย์จะอาจจะไม่แน่ ต้นปีหน้าอาจจะอบรมที่นั่นก่อนอาจารย์ยังอยู่ที่นี่แต่อาจจะไปค้างที่นั่นแล้วอบรมเปิดสอนเป็นคอร์สให้คนตื่นรู้เลย มาอยู่เลยครับมีที่พักนะฮะ เอาเต็นท์มาด้วยก็ได้มันจะได้สัปปายะ โอเคครับคลิปนี้อาจารย์ก็ขอจบแค่นี้ใครอยากสนับสนุนอาจารย์เข้าทางไลน์นะฮะ บันทึกเบอร์อาจารย์ก็มันจะเด้งไลน์แล้ว แล้วก็ เบอร์โทรของอาจารย์ก็ 0983418644 อ.อิสระหรืออาจารย์วิทย์สอนให้จบไม่ได้สอนให้จำถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นให้ได้ขอให้ทุกคนที่เข้ามาฟังอาจารย์วิทย์แล้วถ้ามันถูกจริตข้างในแล้วก็ติดตามจนให้มันถึงที่สุดฟังไปเรื่อยๆฟังให้มันสงบลงใจนะฮะมันถึงจะเกิดการตื่นรู้ได้ถ้าฟังผมอ่ะมันยังไม่ลงใจยังไม่เป็นสมาธิต่อเนื่อง ฝึกบ่อยๆฝึกฟังบ่อยๆนะฮะ เดี๋ยวมันจะลงใจแล้วคุณจะเริ่มสงบเริ่มเข้าใจเริ่มเข้าใจภายในของคุณไอ้สิ่งที่มันคาอยู่ในใจของคุณมันจะถูกถอนออกมาไอ้ตัวรู้ตัวนั้นมันจะคลายอุปทานตัวเดิมออกมามันจะรู้ถูกเข้าไปเรื่อยๆนะฮะโอเคคลิปนี้ผมก็จบแค่นี้นะครับสาธุครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมครับ